แตงโมกับข้าวโพดครับ วันนี้มีติดรถครับผม แตงโม 10 ถุง ข้าวโพด 20 ครับ เพิ่มเติมให้พี่ชัยได้นะครับผม แล้วก็หญ้าครับ 6 มัด 100 ครับ หญ้ายังมีอยู่เยอะเลยครับคุณแม่ มาดูหนุ่มหล่อได้ครับผม หนุ่มหล่อพี่ชัยครับ มาเด้อคุณแม่ ไปไหนหมดเนาะคุณแม่เนาะ ถึงบ้านพี่ชัยแล้วนะครับผม เพิ่มเติมผลไม้ให้พี่ชัยได้ครับ มีแตงโมกับข้าวโพดครับ เหมาเลยก็ได้คุณแม่ มี 30 ถุงเอง แตงโม 10 ถุง ข้าวโพดก็ 20 ถุงครับผม แล้วก็หญ้า 6 มัด 100 ครับ พี่ชัยเพิ่งมาจากไหนนะ เพิ่งมาจากทัวร์ครับผม ออนทัวร์มาครับผม ถึง
กลับบ้านครับ ญาติเสีย 2 วัน
อ๋อ ญาติเสียก็เลยกลับบ้านเนาะ
ญาติเสีย กลับมาทำบุญ 2 วัน อันนี้โยนได้ไหม
โยนได้ครับ <laughs> ก็ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วนะ
ดูพี่ชัยได้ครับผม คุณแม่
เติมยาได้นะครับ มาเร็ว มาเร็ว ครับ ไหน
ดีนะครับผม มาแล้ว มาแล้ว แวะทักทายพูดคุยก่อนได้ครับผม มีพี่ชัยได้ครับผม
สวย สวยดิ
คุณแม่ ดีนะครับผม เข้ามาแล้วทักทายพูดคุยได้ครับผม เคาะจอเคาะใจได้ครับผม
เพิ่มเติมหญ้าได้ เพิ่มหญ้าต้นไทรครับผม
จอเคาะใจได้นะครับผม โอ้ย แพนด้านี่ แพนด้าเหรอ สีเหมือนแพนด้าจัง สวัสดีครับผม มาแล้ว มาแล้ว พี่ชัยครับผม คุณแม่ สวัสดีนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ด้วยครับผม ตอนนี้อยู่กับพี่ชัยครับผม เพิ่มเติมผลไม้ให้พี่ชัยได้ครับผม แตงโม 10 ถุง แล้วก็ข้าวโพด 20 ถุงครับ แล้วก็หญ้า 6 มัด 100 ครับ หญ้าเหลือเยอะมากเลยครับผม สวัสดีนะครับผม ติดตามได้นะครับผม สวัสดีผู้ใหญ่ใจบุญนะครับผม คุณแม่จ๋า คุณแม่ เพิ่มเติมให้พี่ชัยด้วยนะครับผม ดีนะครับ คุณแม่จ๋า คุณแม่ ตรงนี้ด้วยนะครับผม พี่ชัยเด้อครับ พี่ชัยกับน้องสิงห์ครับผม ดีนะครับผม แม่หายไปไหนหมดเนาะ คุณแม่ แม่ติดสายอยู่เลยครับผม
คอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อคุณแม่เด้อครับผม เมตตายาเพิ่มเติมให้พี่ชัยด้วยครับ